ครับกล่องนี้ก็เป็นสตาร์มรกตนะครับ สตาร์สีพื้นเขียว นะครับสตาร์มรกตก็สวยนะสำหรับคนชอบสีเขียว สี ออกไปทางเขียวอ่อนเขียวเข้ม เป็นสตาร์มรกตไม่ค่อยมีนะครับเป็นสตาร์มรกตเราก็รวบรวมเอาไว้ ตามท้องตลาดทั่วไปก็จะขายเป็นสตาร์ <coughs> สตาร์เงิน สตาร์ทองสตาร์ บุตรก็นานๆเจอทีงแต่สตาร์ดำก็เป็นพื้นหลักที่มีมากก็คือสตาร์ดำเขาเรียกว่า Black Star แต่สตาร์เขียวมรกตในท้องตลาดไม่ค่อยมีนะครับ มันเป็นพลอยมรกตถ้าตามท้องตลาดเขาก็เอาไปเผาเป็นเหลืองเลยคือเผาเป็นพลอยน้ำเขาเรียกว่าเป็นพลอยมรกตให้มันใสๆไปเลยนะครับแต่อย่างนี้เขาว่ามันราคามันไม่ไป ขายยากแต่เป็นพลอยน้ำพลอยเหลี่ยมใสๆแล้ว มันจะขายง่ายนะครับแต่เราก็ ไว้ เป็น พลอยธรรมชาตินะครับเราก็สะสมไว้นะครับที่ร้านเจนาเชย